สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็มาเล่นเกม Backroom นะ ไปกันเลย ไป ดูนะ ก็ไม่มีอะไร งั้นไปต่อก่อน ระวังโฆษณา jump scare นะครับ ถ้ามีโฆษณาผมจะ stop ทันที
เกมเหงาเหงาคน
โอเคครับมาแล้ว วิ่ง
คาเวน่าเบรกเอาท์พีซี
โอเคครับ เมื่อกี้ทุกคนอาจจะไม่เห็นเพราะว่า ทำไม
โอแนะนำแอปนี้เลยค่ะ หาคนคุย
โอ้เกือบไปแล้ว
หา
ดูกันนะครับ ต่อไป วิ่ง วิ่ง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 มันมาแล้วทุกคน วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง โอเคโอเคไปต่อไปต่อ
เล่นเกมเหงาเหงาคนเดียวไม่สนุกเลย
นะ มันมาแล้ว เออไป ผมตุด เร็วเร็วเร็วมันมาแล้ว มันมาแล้วตัวเฮียเลยไม่รู้ ไปต่อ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  โอ้ยเกลียดโฆษณาไอ้ โอเคทุกคนต่อวิ่ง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  มันมา มันมาแล้ว ไปก่อน ต่อต่อต่อ ไม่ไม่ไม่โอ้โหมันมา ตัวเหี้ยอะไรไม่รู้ อย่าไป
สวัสดีครับเปิดเป็นดาว
เหี้ยอะไรวะ
พอกุ้งกุ้งตำบักหุ่งมาใส่ปลาร้าเลยวะ
ไปต่อไปต่อ วิ่งวิ่ง มาแล้ว มันมาแล้ว เกือบไปแล้ว ไปไปไป แป๊บเดียวทุกคน ผมกลัวมาก โอเคโอเคโอเค ไปต่อ อ๋อครั้งนี้จะมีแบบใหม่นะ มันมาแล้วทุกคน ผมกลัวมากมันน่ากลัวมันน่าตื่นเต้น
กุ้งกุ้งคนกุ้งกุ้งตำบักหุ่งบักหุ่ง
โอเค นะทุกคน ผมก็ลองเปลี่ยนก่อนว่าผมจะเปลี่ยน ช่วยบลาบลาบลาอ่านไม่ออกไม่รู้เลย ผมแค่เล่นต่อเล่นต่อ โอเคเล่นเกมต่อครับ ตอนนี้ก็เป็น สำรวจกันแป๊บนึง มาว่าเกมนี้มันให้เรา เอาชีวิตรอดวิ่งไปเรื่อยๆนะประมาณนั้น ไม่ใช่ไปต่อ ตอนนี้ผมว่าผีมา ต่อไปทุกคนว่าไหมให้ทุกคนเดาว่า จะมีผีมาหรือเปล่าถ้ามี กดไลค์ถ้าไม่มีกดไลค์ถ้ามีกดติดตามนะครับ ไปดูกัน ก่อนที่จะไปเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อให้กำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปเพราะ อาจจะเป็นยูทูบเบอร์ที่ดังในอนาคตก็ได้นะ โอเค ไป นั่นไงกูว่าแล้วมันวิ่งมันมาแล้ว มันมายัง
กุ้งกุ้งกุ้งตำบักหุ่งเลย
มัน
ทางยาวๆมันชอบมาเลย
ไปต่อผมไม่อยากมอง ไม่มองดีกว่า น่ากลัวเกิน
กุ้งกุ้งกุ้งตะบูตะบู
เอ้ย เอ้ย ต่อ บัวครับ
มีดัง
เจอผี กรีดแล้ว ต่อครับ ต่อมีอะไรบ้าง ง่ายมาก แค่นี้ไปเลย ต่อ ไม่มีอะไรเลย มันแทบไม่มีอะไรเลยมันไม่แทบไม่มีอะไรเปลี่ยน มันก็แค่วิ่งเฉยๆเนี่ย วิ่งเฉยๆ มันเริ่มไม่กลัวผีแล้วอ่ะ ให้ตายเถอะ มันเริ่มไม่กลัวแล้ว ไป เอ้ยเบื่อจริงๆ อ่ะ โอเค ลองไปนั่งดูก่อน อยากเจอผีจริงๆจังเลย โอเค แค่นี้ครับ ลาก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า
เปิดเนี้ยเปิดเน็ต
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย